พี่เห็นไหม เออเอาที่หลายๆอันเนาะ พี่จะให้มันพ่นพิษใส่พี่ได้เนาะ มาติด นี้นะฮะ
อยู่ไหนวะ
พี่เอาเหล็กอันไหนวะแหลมๆมีหลายๆรูเนาะ พี่เห็นหัวไหมล่ะ พี่โทรได้ไหม
ได้
โทรหัวได้เนาะ โอเคเนาะ
ได้
โอเคนะเป็นหนึ่งเนาะ
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วเนาะ โอเคนี่จะถอดหัวแล้วพี่โทรหัวมันโอเคแล้วเนาะ
พอ
เนี่ยนะเนี่ยไปหนึ่งเนาะหนึ่งเนาะ อ๋อเนาะเนี่ยเนาะใจเย็นเนาะ เออเนี่ยนะ พี่โทรหัวมาหรือยัง
งูอะไรงูเห่าเลย
ใช่งูเห่าสิ
เบื่อเว้ย
โทรหัวแล้วเนาะ โทรหัวแล้วพี่กดลงกับพื้นเนาะเดี๋ยวโทษจอ ซอจอ
งูเห่า
งูเห่าอีกแล้วเนาะ ใส่เย็นๆเนาะ พี่กดไว้ดีๆเนาะ ตัวถ่ายให้มันนั่นหน่อย ถ่ายให้มันนั่นหน่อยมันน่าถ่ายอยู่เนาะ ต้องตัดเราไปเถอะ พี่จะไม่ได้ดีเนาะ ตาก็ไม่ดีเนาะแก่แล้วเนาะ เนาะ
ရပါလေရှင်နော်
ကောင်း
နေ
ဘာလာပိုင်ပိုင်ထီတယ်
ပိုင်မီ
อุ้ยอะไรวะ
ဟုတ်
တို့ရပါချေဦး
พี่ทาอะไรวะ จะทำหาอะไรเลยฮะ แล้วปล่อยให้กัดตายเลย เออแล้วไม่รู้เรื่องวะเฮ้ยคนนี้
พ่อเราใจแหละ
มั่วจริงวะเฮ้ย เดี๋ยว จะให้กัดคอให้ตายเนาะ
เลิกบ้า
เล่นไม่รู้เรื่องรู้ราวจริงวะเฮ้ย เล่นกับแมวไงวะ คิดว่านี่แมวเหรอ ฮะ เออไม่รู้เรื่องหาอะไรแล้วที่ปาดคอให้ตาย บ้าเอ้ย โอ้ย
อยู่ตัวไหนวะ
เดี๋ยวเนาะเดี๋ยวสจับพี่กันนะจับ พยายามเนาะ อันนี้อยู่แล้วเนาะ พี่ปล่อยนี่ปล่อย
ก็เกลือก็เกลือเว้ย
ปล่อยนี่พี่ปล่อยนี่ปล่อยปล่อยปล่อย
เออ
ไม่ได้รู้เรื่องหาอะไรเขาเลย อยู่ไหนเลยอ่ะฮะ อยู่ไหน ไม่ได้รู้หาอะไรเขาเลย โอ้ จังตายแล้วจะกัดตายเนี่ยแหละ โอ้ สมองไม่ดีเนี่ย
ไม่เป็นไรเนี่ย
เออ เนี่ยหมายังกลัวเนี่ยเลยไม่รู้เรื่องหาอะไรสักอย่างเนี่ย
โอ้เจ๊ๆนะ
เออเนี่ยตายที่ไหนล่ะ โอ้
ที่บ้านอะไรกาวของปีมากเลย
เออให้กัดตายเนี่ยแหละเนาะ